สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Gtech Community Stadium นะครับ ในเกม premierleague คู่ระหว่าง brentford เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์และก็เป็น ท็อตแน่มฮ็อทสเปอร์ นะครับ ที่บุกมาเอาชนะไปได้ 2-0 ยอดเยี่ยมมากนะครับ หยุดสถิติทุกๆอย่างนะครับสำหรับฟอร์มที่ไม่ดีในช่วงหลังของสเปอร์ได้สำเร็จจนได้เก็บ 3 คะแนนเต็มสวยงามไปในเกมนี้ ก่อนจะไปสู่เนื้อหากันนะครับ ผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ทุกๆกำลังใจเลยนะครับที่ส่งกันเข้ามานะครับ แล้วก็ฝากส่งกำลังใจต่อๆกันต่อไปเรื่อยๆนะครับตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนจริงๆ ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านนะ เอาละแล้วเข้ามาสู่เนื้อหากันต่อ อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าพอเราได้เห็นสเปอร์เล่นเนี่ย พอวันนี้เราได้เห็นสเปอร์เล่นโดยมิดฟิลด์คู่กลาง ตัวของบิซูมากับตัวของเบนเทนคูยืนคู่กัน ปกติเนี่ยเราจะเห็นตัวของบิซูมายืนอยู่คนเดียวนะครับแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเบนเทนคูหรือบาฟซาหรือกับเจมส์เมดิสันก็จะขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคู่กัน วันนี้ใช้คูรูเซฟกี้นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกขวาเป็นมิกกี้มัวสแล้วซ้ายเนี่ยเป็นตัวของซอนทังมินหน้าเป้าเป็นริชาริสัน เซนเตอร์คู่กลางนะครับเป็นเดวิสจับคู่กับอาชิเกแล้วก็ซ้ายเป็นสเปนซ์แล้วก็ขวาเป็นปอโรผู้รักษาประตูเป็นคินสกี้ ขอพูดถึงตัวของเกก่อนกันละกัน อย่างที่เราทราบกันไปนะครับตำแหน่งดั้งเดิมของเกนั่นคือมิดฟิลด์แต่พอในช่วงหลังเขาจะถูกโยกไปเล่นในตำแหน่งที่จำเป็นกันละกัน ไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายเองก็ดีแบ็กขวาเองก็ดีล่าสุดก็ยืนเป็นเซนเตอร์คู่กลางมาอย่างยาวนานหลังจากที่คู่เซนเตอร์โรเมโรและก็ตัวของแฟนเดเฟนเจ็บไปนานเหมือนกันแล้วเขากลายมาเป็น คือจะกลายเป็นเซนเตอร์ตัวหลักไหมผมว่ามันก็ยังตอบคำถามนี้ยากอยู่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าณปัจจุบันนี้ครับด้วยความที่เซนเตอร์ของสเปอร์นั้นเจ็บไปทั้งคู่แต่ถ้าคู่เซนเตอร์ตัวจริงกลับมาเกจะไปเล่นตรงไหนอันนี้ยังเป็นคำถามของผมด้วยเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปว่ากันนะครับแต่วันนี้ทำหน้าที่ได้ดีคือบอล control จากเท้าด้วยความที่เกเป็นมิดฟิลด์มาก่อนดังนั้นบอลออกจากเท้าของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับบอลจากหลังไปหน้าผมว่าสเปอร์อาจจะได้ลูกเล่นใหม่ก็ได้ในการ cross จากหลังไปหน้าแล้วใช้ความเร็วของปีกของตัวเองที่ตัวเองมีก็จะประหยัดในเรื่องของเกมรุกไปที่ไม่ต้องต่อบอลแล้วพยายามจะขึ้นไปทั้งหมด ก็อาจจะเป็นอาวุธใหม่สำหรับตัวของสเปอร์ได้ในอนาคตนะก็ต้องว่ากันไป เอาล่ะเรา ส่วนในเกมนี้นะครับสิ่งที่อยากพูดถึงนั่นก็คือเกมรับของสเปอร์อย่างที่ผมพูดไปมิดฟิลด์คู่กลางเบนเทนคูกับตัวของบิซูมายืนคู่กันและเกมของสเปอร์ดูช้าลง ผมไม่แน่ใจว่า ปอสเซโคกูปรับรูปแบบการเล่นเลยไหมหรือปรับไปตามสถานการณ์ ถ้าเกิดปรับไปเลยนะครับ ปรับไปเลยว่าสเปอร์มีเกมรับผมชื่นชมนะ แต่ถ้าปรับไปตามสถานการณ์แล้วพอบรรดาผู้เล่นตัวหลักๆของสเปอร์กลับเข้าสู่ทีมสเปอร์ก็จะกลับไปเล่นรูปแบบเดิม แต่ถ้าเกิดสลับกันได้นะ ผมรู้สึกว่ามีความ balance ในเกมนี้ เอาพูดถึงในเกมนี้ก็แล้วกัน ผมว่า balance มันดีมากครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆไปตามช่องคูลูเซฟกี้เองนะครับ จังหวะที่เขากระชากเข้าไปใช้ความสามารถเข้าไปเจาะเข้าไปเนี่ย ผมว่าทำได้สวยเลย แต่โอเค มันอาจจะไม่เหมือนกับหลายๆเกม หรือแม้กระทั่งช่วงที่สเปอร์ฟอร์มฮอตๆตัวผู้เล่นหลักๆอยู่กันครบ 1 2 3 เป็นประตูใช้ความเร็วเข้าช่วย ปีกมีความเร็วจัดจ้าน กระชากเข้าไป เปิดเข้ากลางมาแล้วก็เข้าฮอสไป tap in เข้าไป หลายครั้งเราเห็นสเปอร์เป็นแบบนั้น แต่พอในเกมนี้เราจะเห็นว่าสเปอร์นั้นเล่นรัดกุมมากกว่าเดิม บอลอยู่ตรงกลางสนามจริงปกติเนี่ยบอลต้องไปข้างหน้าแล้วครับ ไปหาปีกไม่ปีกก็ต้องไปหน้าเป้าไม่หน้าเป้าก็ต้องไปหามิดฟิลด์เล่นคู่กัน แล้วต้องออกไปทางด้านข้าง แล้วก็พยายามจะเปิด cross บอลเข้ามา นี่คือสเปอร์ที่เรารู้จัก แต่ในเกมนี้นะครับสเปอร์เลือกที่จะเก็บบอลไว้กับตัวมากกว่า แล้วค่อยบิวอัพเกมขึ้นมา บิซูมาได้บอลตรงกลางสนามข้างหน้ามันไม่มีพื้นที่ให้เล่น ก็จะเลือกที่จะย้อนคืนมาหาเก เกก็หาตัวของเดวิส อันเนี้ยผมว่ามันเป็น balance ที่ดีนะครับสำหรับสเปอร์ในเกมนี้เล่นรัดกุมรอจังหวะของตัวเอง ซึ่งไม่เคยเห็นสเปอร์เล่นแบบนี้มาก่อน ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยสเปอร์เปลี่ยนวิธีการเล่นไปเลยหรือแค่ปรับไปตามสถานการณ์ก็ต้องรอดูนะครับในวันต่อๆไปแล้วกันว่าสเปอร์จะเล่นรูปแบบนี้ไปยาวๆ หรือว่าแค่ชั่วคราว พอเล่นไปนะครับปรากฏว่าเบรนท์ฟอร์ดเองก็ทำเกมรุกเข้าใส่สเปอร์ แต่ว่าเราจะเห็นว่าพื้นที่ด้านหลังของสเปอร์ไม่ได้โล่งเหมือนกับในหลายๆเกมที่ผ่านมา เพราะว่ามีบิซูมากับเบนเทนคูนั้นยืนค้ำอยู่ตรงกลางสนาม และปกติ back four ของสเปอร์โดยเฉพาะคู่ฟูลแบ็กทั้งสองนะครับซ้ายกับขวาเนี่ยจะเติมสุดเติมแบบสุดซอยอ่ะทั้งปอโรเองก็ดีหรือแม้กระทั่งตัวของสเปนเองก็ดีจะเติมขึ้นไปจนสุดซอยเลย ปรากฏว่าวันนี้ไม่ได้เติมขึ้นไปขนาดนั้นใช้ความรัดกุมเข้าช่วย และมันทำได้ดีครับสเปอร์สามารถหยุดเกมรุกของเบรนท์ฟอร์ดได้บีบเกมได้ดี มันไม่ทำให้เบรนท์ฟอร์ดเองมีโอกาสมากขนาดนั้นในช่วงของครึ่งแรก และก็เป็นสเปอร์นะครับที่พอค่อยๆบิวอัพเกมขึ้นมาจังหวะของตัวเองในการเล่น เลยทำให้ได้ลูกเตะมุม จึงเป็นที่มาของประตูแรกครับในช่วงของครึ่งแรกที่ซอนฮังมินเปิดเข้ามา แล้วก็เป็นตัวของ ยาเนสนะครับ ยาเนสเองผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดเองก็บอลมาตกใส่หลังเขาอะบอลมาตกใส่หลังเขาแล้วก็เข้าประตูไปแล้วตรงนั้นผู้เล่นของสเปอร์มีตัวของบิซุม่าอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นเองเป็นการชนกันเองนะเป็นการเบียดและชนกันเองของผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดและจังหวะนั้นก็ทำเข้าประตูตัวเองไปสเปอร์ขึ้นนำ1-0ครับแล้วก็ใช้ความรัดกุมของตัวเองพยายามที่จะเล่นไปตามจังหวะของเกม ส่วนเกมรุกของสเปอร์ยังไม่ค่อยเข้ากันมากขนาดนั้นแต่เราได้เห็นลูก cross สวยๆของมิกกี้มัวร์ไปเราจะเห็นว่ามิกกี้มัวเองนะครับ cross บอลด้วยซ้ายเข้าไปในกรอบเขตโทษก็ทำได้สวยเหมือนกันหรือแม้กระทั่งจังหวะการลากกระชากเข้าไปของคูรูเซฟกี้เอง หรือบางจังหวะที่จะไปเชื่อมกับตัวของริชาร์ลิซอนในกรอบเขตโทษมันก็ยังไม่เข้ากันขนาดนั้นสำหรับสเปอร์ในช่วงของครึ่งแรก โอกาสผมว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดเองดูเขาเร่งจังหวะของพวกเขาด้วย ทั้งตัวของเอมบูโมแล้วก็ตัวของวิซ่าพยายามที่จะทำประตูสเปอร์ให้ได้พยายามจะเจาะให้ได้พอมันเร่งเกินไปความแน่นอนมันก็ไม่มี นี่คือเกมที่มันเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งแรกก็เลยทำให้สเปอร์เนี่ยนำอยู่1-0 พอเริ่มเกมครึ่งหลังมาเกมก็ตกเป็นของเบรนท์ฟอร์ดอย่างเห็นได้ชัดและสเปอร์ใช้เกมรับเข้าสู้สเปนค่อนข้างโดดเด่นนะครับเช่นเดียวกับคินสกี้ที่ช่วยเหลือในการเซฟจังหวะต่างๆของสเปอร์เอาไว้ในเกมนี้ ก็เลยยังคงทำให้สเปอร์ยังคงอยู่ในเกมที่นำตัวของเบรนท์ฟอร์ดอยู่1-0 และการเปลี่ยนเอาริชาร์ลิซอนออกไปในช่วงท้ายเกมมันก็สำเร็จผลเหมือนกันก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ริชาร์ลิซอนเองผมว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบทบาทจริงๆเขาควรจะเล่นแบบไหนเขาควรจะทำอะไรและสไตล์การเล่นก็คนละแบบกับตัวของ โซรันกี้ด้วยเหมือนกันผมว่าคนละแบบเลยคือจะใช้ความเร็วมันก็ไม่สุดเหมือนกันริชาร์ลิซอนไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วจัดขนาดนั้น จะว่าคล่องก็ไม่คล่องแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้จากริชาร์ลิซอนนั่นก็คือจังหวะสุดท้ายเขาจะคมมากนะครับถ้าเขาได้มีโอกาสทำประตูแต่นั่นแหละมันยากสำหรับเกมวันนี้สเปอร์เองไม่ได้มีวิธีการให้เขาได้เล่นง่ายขนาดนั้นเขาต้องช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมมากกว่านั้น พอโดนเปลี่ยนตัวออกไปเราจะเห็นสีหน้าริชาร์ลิซอนเหมือนกันนะครับที่เขาดูค่อนข้างที่จะ คือใช้คำว่าผิดหวังก็ได้ผมว่าเขาผิดหวังในตัวเองมากกว่าที่จะรู้สึกผิดหวังกับการถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะผมรู้สึกแบบนั้นนะสำหรับตัวของริชาร์ลิซอนก็คงอยากทำผลงานให้ได้ดีแหละแต่สุดท้ายมันไม่ได้จริงๆในเกมนี้ หลังจากที่บาร์บซาลงมาช่วงท้ายเราได้เห็นจังหวะ open play ที่สวยมากๆของสเปอร์และผมชื่นชมเลยนะ มันเป็นจังหวะที่สเปอร์เก็บบอลไว้กับทีมด้วยซ้ำนะครับแล้วเป็นตัวของเบรนท์ฟอร์ดเองขึ้นมา pressing สูงเข้าใส่ มันเป็นจังหวะช่วงท้ายเกมแล้วแหละแล้วสเปอร์ผมว่าเนี่ยพอเล่นนิ่งๆแบบนี้ค่อยๆเล่นแบบนี้ผมดันชอบมากๆเลย ปกติเราจะเห็นว่าสเปอร์เนี่ยค่อนข้างดึงดันเหมือนกันมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับที่พยายามจะจ่ายบอลทะลุช่องขึ้นไปเหมือนกันแต่ติดพอติดแล้วก็ถูกตัวของเบรนท์ฟอร์ดเองเอาบอลกลับมาแล้วโจมตีเข้าใส่พวกเขา ยังดีนะครับที่วันนี้ทั้งตัวของวิซ่าเองและก็เอ็มบูโมเองอ่ะเขาไม่คมขนาดนั้นแต่ความไม่คมขนาดนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นในเกมรับของสเปอร์ที่มีส่วนด้วย อย่าลืมนะครับว่าทุกจังหวะไม่ว่าจะเป็นจังหวะของวิซ่าเองหรือแม้กระทั่งเอมบูโมเองจะมีนักเตะของสเปอร์อยู่แถวๆนั้นเสมอ มันทำให้ค่อนข้างเล่นยากครับ คือถ้าจะบอกว่ามีโอกาสไหมก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคือถ้าปกติเนี่ยสเปอร์จะมีกองหลังอยู่ประมาณแค่ 2-3 คนเต็มที่ผมให้4เลย แต่วันนี้เราจะเห็นว่ามีมิดฟิลด์อยู่ตรงกลางมันช่วยทำให้เกมของสเปอร์ไม่ต้องรับบทหนักในเวลาที่พวกเขาเล่นเกมรับแล้ววันนี้เลยช่วยกันได้ดีโอกาสที่ดีที่สุดอะผมว่าเป็นจังหวะของวิซ่าที่บอลมันมาถึงเขาในช่วงครึ่งหลังแล้วซัดข้ามคานไปจังหวะนั้นอะ แต่ถามว่ายิงยากไหมผมว่าก็ยิงยากนะบอลเนี่ยมันเหมือนจะมาไม่ถึงตัวของวิซ่าในกรอบเขตโทษนะครับแต่พอมาถึงแล้วบอลมันจวนตัวตั้งสติได้แล้วก็แปไปจังหวะนั้นอะนี่คือทำดีที่สุดแล้วนะครับ แต่สุดท้ายมันควบคุมจังหวะไม่ได้บอลก็ข้ามคานไปมันเลยทำให้สเปอร์ยังคงอยู่ในเกม และจึงเป็นที่มานั่นแหละครับว่าประตูที่สเปอร์ขึ้นนำ2-0สวยจริงๆเป็นจังหวะ open play จังหวะหนึ่งของสเปอร์ในเกมนี้ที่ผมว่าสวยจริงๆและทำได้ยอดเยี่ยมทุกตำแหน่งเลยนะตั้งแต่แนวรับและ คินสกี้นะครับให้บอลกับตัวของเบิร์กวาลที่ลงมาในช่วงต้นครึ่งหลังนี่แหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบอลเนี่ยมันไปคนละทิศกับตัวของเบิร์กไวไหมเพราะว่าเราจะเห็นว่าเบิร์กไวเองนะครับเขาล้มตัวแล้วก็เอาขาเนี่ยป้ายบอลออกไปทางขวาของไปทางซ้ายของตัวเองนะครับคือทางขวาของสเปอร์ แล้วก็เป็นอาชิเกที่รับบอลจังหวะนี้ไปคือถ้าจ่ายไม่ตรงก็ต้องไปจูนกันใหม่เหมือนกันว่าบอลจากคินสกี้ขึ้นมาเนี่ยคือก่อนหน้านี้คินสกี้เองเขาก็จ่ายบอลพลาดไปแล้วให้โอกาสกับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันแต่จริงๆแล้วตอนที่ผมเห็นคินสกี้เล่นน่ะเขาใช้เท้าค่อนข้างดีในการเล่นบอลนะ แต่จังหวะนี้เราจะเห็นว่าพอมันเป็นการแก้ใช้การแก้สถานการณ์กันละกัน เบิร์กวาลแก้ไปได้ดีครับแล้วอาชิเกก็เอาบอลขึ้นไป และก็รอให้กระทั่งตัวของคูรูเซฟกี้ที่ทางออกไปทางขวาเพราะว่าวิกกี้มัวเนี่ยออกไปแล้วนะครับ เขาลงมารับบอลพอบอลมาถึงตัวของคูรูเซฟกี้ ก็มีผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเข้าไปบีบ และตัวของคูรูเซฟกี้ก็แกะ press ออกมาโดยการจ่ายบอลเข้ากลางมา พอบอลมันมาถึงตรงกลางครับตัวของเบนเทนคูก็เอาบอลแล้วก็โยกไปหาซอนเฮงมินทางฝั่งซ้าย ซอนเฮงมินเก็บบอลไว้กับตัวแล้วรอจนกระทั่งบาฟซาที่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมนี้นะครับวิ่งทะลุขึ้นไป พอวิ่งทะลุขึ้นไปแล้วมันเป็นช่องนั้นช่องเดียวจริงๆนะครับต้องชื่นชมซอนเฮงมินด้วยนะที่ผมว่าคือสายตาทุกอย่างเขาอ่านเกมอยู่แล้วแล้วก็แทงบอลทะลุช่องตรงนั้นไปน้ำหนักทิศทางทุกอย่างเป๊ะไปหมดเลย บิซูน่าพอหลุดขอไปครับบาฟซาพอหลุดเข้าไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับรอแค่จิ้มบอลลอดขาผู้รักษาประตูเข้าไป ยอดเยี่ยมมากครับเป็นประตูที่ผมมองว่าเป็นจังหวะ Open Play จากการแกะ press ออกมาสุดท้ายบอลไปจบที่ตัวของบาฟซาจิ้มบอลลอดขาผู้รักษาประตูเข้าไปเป็นประตูที่2ให้กับสเปอร์ก็โอ้โหวิ่งปิดหูดีใจไปนะครับสำหรับตัวของบิซูมาในเกมขอไปครับบาฟซาในเกมนี้ที่ลงมาเป็นผู้เล่นสำรองแล้วก็ทำประตูได้ มันเป็นจังหวะยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วมันเป็นจังหวะที่สเปอร์บิวอัพเกมขึ้นมาแล้วค่อยๆแกะ press ขึ้นมา ประตูนี้สวยจริงๆ แล้วมันน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับสเปอร์ต่อจากนี้ไป เราจะเห็นว่าพอจบเกมนะครับปอโรเองก็โอ้โหสุดๆสะใจด้วยเหมือนกัน หลังจากที่สัญญาณนกหวีดเป่าจบเกมไป เกมต่อไปนะครับเป็นเกมที่หนักของสเปอร์นะครับต้องไปเล่นเกมลีกคัพกับ ลิเวอร์พูลต้องไปเยือนแอนฟิลด์นะในคืนวันพฤหัสนะครับคาบเกี่ยวในคืนวันศุกร์ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สำคัญกับสเปอร์มาก คือความสำเร็จอ่ะคือบอลถ้วยก็สำเร็จได้เหมือนกัน ดังนั้นโอกาสมาถึงแล้วนะครับสำหรับตัวของสเปอร์1-0ที่ได้ชัยชนะมาในบ้านของตัวเอง วันนี้ต้องเกมนั้นต้องไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องวัดกันแหละ ว่าจะเล่นยังไงจะรูปแบบเป็นแบบไหนสเปอร์โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเกมรับของพวกเขาถ้าบทจะทำก็เหนียวแน่นพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอดูเหมือนกันนะครับว่าวันนั้น ปอสเซโคกูจะใช้ระบบแบบไหนจะมีลูกเล่นแบบไหนในวันนั้น เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าข่าวดีล่าสุดของสเปอร์ มาติสเทลนะครับก็ย้ายเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยสัญญายืมตัวอะไรก็ว่าไป ถึงจะไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่ผู้เล่นที่ย้ายเข้ามาคุณภาพคับแก้วจริงๆ และถ้าโอกาสพอกลับมาซ้อมกันมีเวลาซ้อมนะครับแล้วทำได้ดี แล้วลงเล่นพบกับลิเวอร์พูลเกมสำคัญเลย ถ้ามาติสเตลเฉิดฉายขึ้นมาอันนี้ก็สุดจะคาดเดาเหมือนกันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับสเปอร์ในวันนั้นนะเอาละครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ผมขอฝากพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องผมนะครับตาม QR code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับจากใจเลยนะครับทุกๆการสนับสนุนจริงๆขอบคุณพี่ๆทุกท่านจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเป็นกำลังใจกันได้ แล้วก็รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ